สวัสดีครับและนี่ก็คืออยากเทพแบบนี้ต้องจิ๊กเงินเมีย
อะไรอ่ะ
ทำไมผมมันลงมาอย่างนี้ เมื่อกี้หลับไงโอ้โหอันนี้ก็ชี้เกินอันนี้ก็ชี้เกิน
เอาเผลอหลับอ่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรม Token Tower
นี่โอ้โหมัน tower ว่ะ
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจแล้วก็ตรงเป้ามากๆนี่ให้ดูหน้าจอมันแวบๆก่อน
อ่ะฮะนี
นี่มัน่จะมียูเวนตุสเห็นไหมมี FC มาดริดแล้วก็ยูเวนตุสบวก8คือเราเลือกได้นะเราจะเลือกของรางวัลได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันรู้สึกมันบอกเนี่ยมันบอกเปลี่ยนได้เห็นไหมอย่างบนสุดเนี่ย
นะฮะ อืม
อันนี้ก็คือ stat เพิ่มขึ้นแต่6ถึง8เราเอาชัวร์ดีกว่า
จัดไปเอา
stat ต่ำลงมา2แต่ว่ามัน8ชัวร์
อย่างน้อยได้บวก8มาเลยดีกว่า
เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่จะเลือกได้ทุกขั้นนะครับแล้ววันนี้ที่แบบว่าเฮ้ยมันพลาดไม่ได้สำหรับผมเลยก็คือนี่เดี๋ยวผมให้ดู
ครับ
หน้าเกมมันมีตัวที่อยากได้อ่ะ3ตัว
โอ
เนี่ย้มีคนขายแล้วแสดงว่ามีโอกาสเปิดได้เคียซ่า FC แล้วไปใช้ full ลิเวอร์พูลได้ด้วยนะ
ใช่ได้2ทีมเลย
แล้วก็มีมาคิซิโอกับเดลเปียโรแต่ว่าความเป็นจริงอ่ะซีดานหรือใครมาก็กรี๊ดหมดเพราะว่ามันได้ full ยูเวนตุสด้วย
ถูกต้อง
จะได้ทำซ้อนกันเอาไว้ไปเลยนะครับฉะนั้นกิจกรรมวันนี้ถือว่าค่อนข้างตรงเป้าซะทีเดียวเชียวแหละนะตัวเธอนะครับโดยกิจกรรมนี้ครับเขาบอกการันตีรางวัล
ครับ นี่
Highlight ที่100 draw แรก
อา
<laughs> draw
Draws
ใช่100 draws แรกนะครับ
ครับ
พร้อมของรางวัลอื่นๆอีกมากมายถึง31ตุลานะ
ถูกต้อง
ก็คือ tomorrow นี่คือจะ finish แล้วนี่เป็นไงไทยคำอังกฤษคำเนื่องจากว่าผมคือเด็กอินเตอร์ไงเขาก็เลยต้อง speak ไทยคำ
จะหมดแล้วนี่โอ้โห เจ๋งว่ะจะหมดแล้ว อ๋อ
English คำ
ก็เรียนอังกฤษมาแต่เด็กเลย
นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ understand ในวัดสิ่งที่ผมพูดนะครับในอะไรที่ผมพูดอะไร
แต่ ในวัดคืออะไรวะ
นั่นน่ะสิในวัดไงในวัดก็มีมองไง
ในวัดอันนั้นนะ
อย่างพระเครื่อง
มอเตอร์มังแน่
จบเลยเฮีย
ไม่ปูอย่างอื่นมาก่อนนะ
อ้าวแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับผมตอนนี้อย่างที่ทราบกันดีในเกมนี่มีปีไทยเบสอยู่
ครับ
นะครับผมขออนุญาตพาทุกคนไปชมคลิปซะหน่อยครับ
This is the moment we waited for. Everything you want is right here. We gon' give them what they came for. We gon' take it up from last year. Shooting my shot, boy, I'm long range. Me and the team on the same thing. Stay down, never switched up. Only thing changed was the game. I'm in the zone now. Nothing can change what we on now. Pull up, know what's going down. Foot on the gas, ain't no slowing down. Aiming for greatness, no settling. Kick down the door, they won't let me in.
เฮ้ยยิงยิงยิงจังหวะนี้
โอ้ย
โอ้โหแค่นี้ยิงไม่เข้า เฮ้ย
จานไม่ดูหน่อยเหรอ
มีดูแล้วในเกมก็มี โอ้
งั้นไปเจอกันใน FC ออนไลน์
อย่างที่ทุกคนเห็นกันแล้วนะครับผมสุภโชคสาราชาติ
โอ้โหสุดยอด ครับ
นิโคลัสมิเกลสัน
นี่สุดหล่อของผม
และตำนานอย่างธีรเทพวิโนไทยนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับก็จะมีพี่ซิโก้พี่ตุ๊กพี่แบนพี่กบ
ครับ
พี่มุ้ยนะครับที่ก่อนหน้านี้เข้าเกมมาแล้วนักเตะเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นไทย base ด้วยฉะนั้นเราเห็นภาพแบบ
ฮะ
full ไกลๆแล้วนะ
ทีมไทยใช่ทีมชาติไทยอ่ะ
น่าจะมันน่าจะเดือดอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็นั่นแหละครับพบกับพวกเขาโดยเฉพาะ3ไทย base นะครับอยู่ในเกม FC ออนไลน์แล้วเรียบร้อย
ฮะ
ก็ฝากด้วยนะครับผมยังไงก็ตามไปเขาเรียกว่าไงนะไป support กิจกรรมพวกนี้เยอะแล้วทุกคนน่าจะเห็นครับว่าเวลา
ใช่
FC ออนไลน์สนับสนุน NR เนี่ยมันก็จะกลายมาเป็นคลิปแบบนี้ครับที่เราก็จะ
สนับสนุนคืนกลับไปใช่
ใช่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นอย่างนี้นะครับผมเต็มข้อแน่นอนโดยเฉพาะยิ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ถูกต้อง ครับ
นี่เรามาดูหน้าเว็บกันนี่วันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมนี้กันนะครับหน้าจออยู่ไหนเนี่ยจะใช้2จอก็ยังไม่ค่อยผิวโทษที
โอเค งงซ้ายขวาซ้ายขวา
คือผมอ่ะพยายามทำความเข้าใจแล้วนะครับหลักๆเลยก็คือฝั่งขวามันจะมีเป็นตัวเลขเป็นเหมือน milestone ประมาณว่าถ้าเราเก็บครบ200
อ่าฮะ
draws เราก็จะได้อันนี้
ครับ อ่า
ครบ 1,000 draws เนี่ยก็คือจะได้อันรางวัลใหญ่สุด
ครับ
คราวนี้ไอการกดสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะการันตีละ100มันก็เด้งขึ้นมา100ใช่ไหมแต่ในเนี้ยมันดันมีนี่ไง
อ่าฮะ
1,000 draw
อ๋ออัพขึ้นไปอีก
หมายความว่าถ้าคุณโชคดีคุณกดโป้งแล้วคุณได้ 1,000 คือแม่งจบเลยรอบหนึ่งนะ
ถึงสุดเลยอ๋อ
ใช่มันโหดตรงนี้นะครับแล้วก็เขาบอกแล้วว่าถ้าเกิดเรากด100 ครั้ง
ฮะ
มันจะการันตีรางวัลไฮไลท์หมายถึงเอียงมาซ้ายนี้
ครับ
4 อันนี้โชคดีก็คือการได้ 1,000 ดอลนี่แหละก็เหมือนได้เริ่มต้น tower ใหม่เลยประมาณนี้แหละกิจกรรมนั้นแลตัวเธอนะครับไปวันนี้ลุยกันครับ
อ่ะใช่ แน่ ลุย
เติมเอาไว้ 10,000 นะครับ
10 พัน10,000
ได้10 หมื่น 10 หมื่น 10 หมื่นแม้ยิ้มละลื
10 หมื่น10 หมื่นแม่ยิ้มละลื่ น
น
เลยลงคอ
เนี่ยแล้วก็ร้องไม่ค่อยได้เอาละครับผมก็เดี๋ยวจะเป็น first time of the hit นะครับ
โอ้ยกดเลยได้ไหม
รู้สึกเก่งภาษาอังกฤษไหมล่ะพอฟังกูพูดอ่ะแต่
ผมฟังเข้าใจเฉยเลยวะ <laughs> ก็งงเหมือนกัน
<laughs> เพราะว่ามันแทบจะไม่มีภาษาอังกฤษเลยไหนเราลองยังไม่ข้ามแอนิเมชันนะอยากรู้ว่าจะเป็นยังไง
ครับ
ไปอ๋อนี่ไงปิดแจ้งเตือนก่อนอ๋อนี่ไงแอนิเมชันนี่ไงแอนิเมชันตุ๊ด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 อ๋ออันนี้เราได้เป็นอันนี้ไม่ได้พัน
อ๋ออุ้ย
draw
ครับ
อ๋อมีหน้าเขาถึงต้องข้ามแอนิเมชันกันนะ
ประมาณทีละอันเลยไง
กด spacebar ข้ามเราได้บวกมา
เฮ้ยสุดยอด
เราดูของรางวัลตรงนี้ได้นะนี่ผมมานั่งดูแล้วว่ามีอะไรบ้างไอคอนนี่ก็น่าจะเป็นอะไรที่เฟี้ยวเลยนะครับ
ครับ อ๋อ ฮะ
คืออันนี้บวก5ก็แต่เราต้องสีทองเท่านั้นไง
เราต้องการบวก8
ฉะนั้นตอนนี้เท่ากับว่าเมื่อกี้เรามี100แล้วก็ได้ draw เพิ่มไปตอนนี้เราเป็น107แล้วนะครับ
ถูกต้องฮะ
ประมาณนี้นั้นข้ามแอนิเมชันไปเลยแล้วกันนะครับ
จะไปครับ
ลุย
ไป
ดูซิจะมีโชคดีเขาหรือเปล่าแหมได้เพิ่มมาอีก1
โอ้โห
draw เท่านั้นเองมึงมีกี่ draw นะ
ผมมีดอเดียว
ประตู
ประตู
ประตูประตูหมายถึงใช่ใช่ใช่หมายถึงประตู
ที่บ้านก็มีประตูหน้าบ้านบ้านเดียวใช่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 
ถึงไหนแล้ววะเนี่ยโอเค
กดไปอีก100
กด
กดไปเรื่อย
เฮ้ย
เฮ้ยบอกว่า10
อัพมา10ดอแต่ทำไมมันเพิ่มมากกว่า10อ่ะมึงดูนั้นตอนนี้435ใช่ไหมกด1ก็จะต้องเป็น535ฟึบได้มาเพิ่มอีกหนึ่งก็ต้องเป็น536แต่เนี่ยมันขึ้นไป39 แสดงว่าจำนวนมันอาจจะมีมากกว่า1อันแต่ว่าไม่ได้แสดง
อ่ะฮะ เออว่ะ อาจจะติดคูณติดคีตรงนี้ไป
แต่ดูแล้วพันดอนี่ออกมายากมากเลยนะ
ใช่ใช่มันถึงเป็นรางวัลที่หนึ่งอะ
เนี่ย1ดออีกแล้ว
บวก1 ดอล
มันอาจจะเป็นจำนวนแต่เราไม่เห็น
หรือว่าเป็นอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่รู้
ผมอาจจะโง่อะไรบางอย่างก็ได้
<laughs>
เฮ้ยเยี่ยมแม่งยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยขอพันสักอันหนึ่งดิ
เอ้ย 10มาแล้วมึงว่ากูเล่นผิดไหมหรือความจริงกูทำอะไรผิดวะคงไม่ใช่หรอกมั้ง
ถูกแล้วไปดอกผู้ใหญ่
โอ้โหนั้นดอเด็กอะไรอ่ะเขาซัดกันเป็นหมื่นๆครั้งเลยเรายังไม่ถึงพันเลยดูดินี่คือกำลังจะครบหมื่นแล้วนะ
โห ขอแบบลัคกี้ให้เราสักอันหนึ่งอ่ะจริง
ดวงเราไม่มาวะเฮ้ย
เออทีหนึ่งน่าจะครบละ
ครบละทะลุละทีเดียว
เออ
น่าจะเล่นอย่างนี้นะคุณผู้ชมอะถ้าผิดจะทำตามอ่ะรับรางวัล
รับเราเริ่มดอใหม่เลยไหม
ดอใหม่ได้แต่ว่าจะดอใหม่อ่ะต้องเติมอีก <laughs> เพราะว่าหมดแล้ว
เอ้าดอหมดแล้ว ดรอหมดแล้ว
เพราะว่าเบิร์ดละครับใช่ใช่
โอ้โห
ครบแล้ว 1,000 โอ้เมื่อกี้อ๋อนี่มันก็เกินมาให้67 ครั้งแต่ว่าเราคงพอเท่านี้นะครับ
17 ใช่ พอกิจกรรมก่อนเราก็จัดไปหนักหน่วงพอสมควร
ใช่ใช่ใช่เอ๊ะพักหลังทำไมมันตรงเป้ากูหมดเลยวะหรือความจริงมันก็ทุกอันแหละแต่เราดันไปเขาเรียกว่าความโลภครอบงำไงเราก็เลยไปมองว่าไอ้เหี้ยกิจกรรมนี้แม่งมาเพื่อกูอีกแล้วแบบ
เออก็พอๆกันก่อน เป้าหมาย แม่ง โดนกูอีกแล้วโดนกูอีกแล้ว
หลายๆคนน่าจะเป็นอย่างนี้
เออ
ก็คือเฮ้ยกิจกรรมนี้แม่งเพื่อกูอีกแล้วว่ะ
เออ
อ่ะเข้าหน้าเกมกันคุณผู้ชมฮะ
ไป
อ๋อดูแล้วกิจกรรมนี้เนี่ย
อ่าฮะ
เอ็มเดือด
อ๋อเงินเยอะเน้นเงินว่ะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเอ็มค่อนข้างมโหฬารบานตะไทยเลยตอนนี้ผมเก็บ
นั่นก็ 200,000แล้วนะเออ
หอมรอมริบอยู่นะครับผมจะไปสอยไอ้นี่
ใคร
จีอาริก้าวิอาลีแต่อันดับแรกกูต้องมีก่อน
อ๋อ
เฮ้ยอ๋อมันหลายอันเมื่อกี้เราไม่ได้ดูเหี้ยไอคอน58ใบ
อุ้ย อ๋อจำนวนมันเยอะว่ะ
เพราะว่าไอเหมือนในเว็บมันไม่ได้ขึ้นจำนวนว่าแต่ละอันน่ะได้อะไรเท่าไหร่ นี่ไอคอน58ใบ
เฮ้ย
โอ้โหเปิดกันขี้หูขี้ตาแตกพูดเลย
ก็เนี่ยเปิดทีละ10ได้เลยอ่ะปับปับปับไล่อย่างนี้ได้เลยอ่ะ
แต่ว่าเราต้องหาเรื่องมาต่อสู้กันก่อน
มา
เพราะมันบวก5มันแพงเหรอวะปีน
ลองเทสดูก็ได้ผมว่า สักหนึ่ง
100 100ไปอ่ะใครยังไงกี่ที
ผมให้พี่เริ่มก่อนทีเดียว
กี่ทีกี่ทีสองทีเลยน่าจะเปิดไม่เยอะ
กราฟมันเยอะหรือเปล่า ดูทรงกราฟมันจะเยอะนะวันนี้
ไม่ต้องเปิดเยอะไง
อ๋อโอเคได้สองทีไป
เปิดแบบเน้นๆ
ผมเปิดก่อน
มึงก่อนนะ
ได้สองทีนะ โอเค
ไฟเย็นซะโอ้ย
เฮ้ย
ชะ
ชา ชาบึงกึน
นี่ปีกขวานะ
ปีกขวาฮะ
ปีกขวาชาปีกซ้าย
กาแฟแน่
เท่าไหร่14
14 6
มันคือเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวกัน 14,000M โอเค
14,600 M
ไป
ไป
โดนกูอยู่แล้วแค่ปี SW มามันก็เสร็จกูแล้ว ไฟ
เฮ้ยเท่าไหร่
SW
เฮียกูโดน
เดี๋ยวก่อนนะ
เมื่อกี้น่าจะขอปัดว่ะ
เกือบอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนี้10,000 M แม่งไฟไม่นี่แล้วนี่หว่าไปเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไฟแล้วเดี๋ยวนี้
นี่ขนาดกูหายไปหลายอาทิตย์แล้วนะ นี่ทีแรกเลย
ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยสัตว์
หายไปหลายอาทิตย์อะไม่ยังดังอยู่เลย อันนี้อาจจะไม่แรงมากแต่เจ็บ
โอ้แรงแล้วไอ้เหี้ยแค่ทีแรกมันแรงไปแค่นั้นเอง
ไปเก่งด้านนี้ซะละ
นี่มันไม่แพงว่ะเพราะไอ้ที่มันโหดๆเนี่ย
8
แล้วกูว่าเดี๋ยวเราวัดไอคอนกันดีกว่า
ใช่มันเยอะมาก
งั้นไอคอนมาคนละทีก่อน
มา
กูก่อนเลย
ได้
ทีเดียว
ทีเดียว
กำไรแล้วไง
เอนริกลาสัน
ดีนะกูเอาทีเดียวไอสัตว์
579ไป เฮ้ย
ไอสัตว์ลืมเปิด
คือเมื่อกี้ผมได้พูดหมดแล้วล่ะพี่นิกได้เฮลิกลาซัน
มาเดี๋ยวเมื่อกี้ดิใบนี้มันยังใหม่อยู่ใช่ไหม
578ใช่
นี่ผมได้ใบนี้ไอ้กุ๊กได้ใบนี้
เวลอน
แม่งเลยลืมเปลี่ยนหน้าจอ
ปัญหาคือไอ้จอฝั่งนี้มันเลยนะแต่ไม่สังเกต
ไปซะ
เจ็บปวด
ขั้นด้วยของโหดก่อน มีอะไรมั้งวะแล้วเขาเปิดอะไรกันวะกูมันต้องมีอะไรที่เราไม่รู้แน่เลยกูพูดเลย
มาเปิดไปเลย
อันนี้ SGSW 6 ถึง 8 6 ถึง 8อันนี้ก่อน
จัดไปฮะ
ใบแรกขั้นก่อนขั้นเพื่อความบันเทิง
23
ฮังการีขอธงฮังการี
โซโบส
โอ้โห ไทลิตมิดโคนมาเล่นกูแล้ว
มิเชล
โอ้โห
โอ้
แม่งมาดีดหูต่อเลยมา
มาผมก่อน
ทีเดียว
ทีเดียว
กู3นะกูคุ้มแล้ว
โอ้โหเวลา
ตัวเดิมเลย ไป วิ่งให้เขาเห็นหน่อย
กับกูก็ได้โอ้โหซัมบอต้า
กูได้ใช่ไหม
ใช่
ถูกป่าวะมึง400
ผม400อะไรวะ
อะไรวะไอคอน4ใบเนี่ยแม่งไม่ถึง 1000M สักตัวเลย
แดงหมดแล้วเนี่ย
โอ้ไม่ถึงหู
ก็ครับกำแพง
ต้องการอะไร ต่อเลยป่ะ
ต่อเลย
นู่นนี้กูจะโทรหาไอ้เจมส์ดูสิ
ขอซีอุย เฮ้ซีดาน
เย็นไร755เนี่ยเล่นโทรศัพท์ชิวๆเลยนะแล้วก็กด จริงด้วยว่ะกูได้ <laughs> กูรอดอีกแล้ว
อะไรวะ
ไม่ไหวก็พอได้นะ
ไปนี่ไอคอนนะเปิดตี682
ให้กูกดอีกไหม
ไปเลย
ยังไม่ได้เปลี่ยน มึงรีบกดทำไมอ่ะ
นี่ใจร้อนกันโดนมาหลายทีแล้ว
682อ่ะ
682เท่ากัน ไม่วอล์กเลยเหรอ โอ้ยเดซยี่ว่ะ
แม่งใกล้พันว่ะ
ไป
ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหล
ครับผม
เฮียกูโดนดีดว่ะ
ทำไมพี่
ดีก่อนค่อยคุยกับมัน
อ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวดีดหูก่อนมา
ของเราที
ไปเคิร์มเลยไอเวน
โอ้
ได้ยินป่ะ
ไอ้เจมึงได้ยินป่ะ
โคตรดังอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือนมีคนปรบมือใส่อ่ะ
เจม
ครับพี่
โอ้ยเฮียเดี๋ยว ไอ้กิจกรรม tower อะ
ครับ
หลักๆคือเขาเน้น M เหรอหรือว่าอะไร
เน้น M ไหมเหรออันนี้ก็อยู่ที่เราแล้วว่าเราอยากได้การ์ดหรืออยากได้ M อะพี่
หรอมันต้องเลือกอะไรนอกจากไอ้รางวัลฝั่งขวาไม่ต้องเลือกอะไรเลยใช่ป่ะ
ไม่ต้องเลือกอะไรเลยครับพี่
อ๋อเพราะว่าเหมือนเติมไป1 ล้าน FC ก็คือมันได้แค่รอบเดียวหรืออันนี้กูแค่ซวย
ได้รอบอันนี้อาจจะซวยด้วยเพราะว่าบางทีอ่ะมันสามารถที่จะแบบ
มันจะเบิ้ลใช่
เพิ่มขึ้นเบิ้ลขึ้นไปได้
ไอ้ที่ได้1,000 ดอลนั้นใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเคส่วนไอ้พวกการ์ดที่ไม่ใช่บวก8มันก็ไม่ได้มีอะไร peak ขนาดนั้นอยู่แล้วถูกไหม
ถูกต้องครับพี่
กูได้ไอคอนมา50กว่าใบอะ
ปกติ
ใช่เนี่ยเปิดดีกันให้บ้าเลยไอคอนเนี่ย
กูว่าละโอเคได้ถ้างั้นเข้าใจถูกละ
ถูกต้องแล้วครับพี่
Thank you very good
แทงทูบนเบล
ลั่นมากสนั่นหู
โอเคไหนมึงดีดหูตัวเองใส่นี่มันนี่ที่โทรศัพท์
ได้พี่ฟังนะเปี้ย
เออว่ะแม่งแรงจริงเคเจอกัน
แม่งดังว่ะ
เจอกันมึงว่ามันมองว่าเราอายุเท่าไหร่วะ
เชื่ออะไรแบบนี้เราอ่ะ
เดี๋ยว
เชื่อคนง่าย
พักไปเปิดของสำคัญก่อนดีกว่าอันนี้ต้องใบหลังสุดฉะนั้นเราเหลืออีก2ใบ104อันนี้กับ108อันนี้มันบวก8ชัวร์เอาบวก8สักใบให้แม่งโผล่มาในคลิปนี้ก่อนดีกว่า
ให้เป็นกำลังใจ
กดให้กูหน่อยกูขอโซบอสไลน์
23 HW H ไป
วันก่อนมีคนลงขายแล้วไม่มีตังค์ซื้อ
โหหน้าหนามนะ
ฮังการี ฮังโอ้ย LN สเปน
สเปน
กองกลางด้วยกูว่าของดี ฮึบเพื่อนกาชาบี้ดา
แฮ่ โอ้
ชาบี้ว่ะ
950,000
ชาบี้หมดความน่านับถือเลยไอสัตว์มาท่านี้
แฮ่ โอ้ย
แม่งไม่ล้านล้านว่ะเฉยๆอะ
เออราคาไม่พุ่งอ่ะโค้ดใหม่แมนยู
ไม่ใช่ อโมกลางมึงจะมาแล้วเนี่ย
อโมริมอโมริม
ในวันนี้เลยใส่มาเขาเรียกว่าให้กำลังใจกัน
โอเคโอเค
ให้กำลังใจเทนฮากถุย มากลับมาต่อ
ผมก่อนกูขอไฟเย็นก็ยังดีวะเฮนริกลาซัน
มาไปหนึ่งไฟแลบลิ้นให้มึงด้วย579มึงจะไม่ขยับจอสักคนซะหน่อยเหรอเบื่อกูต้องไปปล่อยนักเตะแล้วเดี๋ยวตอนเนี้ย
โอ้
เป็นเรื่องปกติแล้วดิ
แม่งดังทุกดอก
กูว่าเราเปิดนี้แล้วเดี๋ยวปิดท้ายทีเดียว
เออ ได้
อย่างอื่นมันจะไม่มีอะไรโหดเลยขอลองดูใบนี้หน่อยดิ
แต่ปีมันเยอะอยู่นะ
ตีลึกตีลึก โหลึกเลยเฮียไปวลาสิทธิ์ไป
โอ้โห เขาเล่นกันคนเขาเล่นกันเยอะ
ใบนี้แหละครับ
ไป
ยูเวนตุสขอซีดานยูเว่บวก8 เคลียร์ทุกอย่างจบฟินเมื่อกี้มึงกดได้ชาบี้เฮอร์นันเดสถือว่าใช้ได้ให้กดอีกทีนึง
จัดไป ไอ้จริงเนี่ย
มึงให้มันเป็นของมีมูลค่าเลยได้ไหม
ให้มันดูตั้งใจหน่อย สะบัดไป
โอ้โห SG
โอ้โห ฮอลแลนด์
ฟันได้ไปโฮมโกนมีป่ะวะ
มีเปล่า ไม่น่าแต่โอ้โห
โอ้โหเดอะฟราย
เซฟานเดฟราย
หมุนตัวซะด้วย
ครบล้าน FC ละอันนี้900,000อันนี้
ไม่ดิไอ้เหี้ยกูต้องการตัวเดียวให้มันครบเลย
แสน อ๋อ โอเค
มาเปิดศึกกันต่อลองเปลี่ยนใบดูไหมล่ะ
ได้
แต่ใบไอคอนก็มัน
แต่ไอคอนมันจะพันโป้งมันก็ได้เผื่อได้ดีเลย
อันนี้ ใบนี้ดีกว่ามา
ได้พี่ก่อนไหม
สองทีโอเคนะกูก่อน
ปอทุนคืนหน่อยวะ
ซีดานบวก5โชว์หน่อยเขาเรียกว่าออกนำร่อง
ทีสิวัตรก็ได้ไป
ใช่แฟนพี่เอมมี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เซโด 81,000
กูโดนอีกดูทรงแล้ว
เฮ้ยมันบวก5เหมือนกันหมดโธ่
บวก5 81,000มันก็เอาเรื่องอยู่นะ ไป
11.2K โอเคเฮ้ยซีซีเหรอ
โอ้โห โรบี้คีน
โอ้ยสองทีเด้อ
โดนทั้งวันโดนทั้งคลิปเลยอ่ะ
มึงดีดปกติได้อย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโปกันแล้วตอนนี้
ผมแม่งเบาด้วยนะเนี่ยเขารู้สึกว่าแม่งไม่ดังอ่ะ
เยี่ยมึงชาไอสัตว์ โอ้ย ทำกันทำไมวะเนี่ย
ทรมานหู
มาและนี่แหละคือใบสำคัญกิจกรรมทั้งหมดเพื่อใบนี้ในวันนี้
ใช่ฮะ
ต้องหาเพลงเอาเลิกเอาชัยหน่อยเราไม่ได้ทำ แบบว่าทำก่อนเธอจะไป บอกก่อนได้ไหมร้องไงวะนี่
เพลงอะไรอ่ะ
เคยเปิดเจอใน TikTok อ่ะก่อนที่เธอจะไปเธอไม่ใช่มานะ เอานี่ก็ได้อาปะทาปะทืออาปะทาปะทืออาปะทาปะทือฮาอานาอาราอาปะตาปัจชเยอปติเทเทนาปัจชยาอปติเทเทคืออปติโถอปติกึดกึดกึดไป APT ไงอนันตปัจ
ชเย
อนันต์จะปั่นชาเย็นเฮ้ย FC โอเคียซ่า มาเว้ยสองเดี๋ยวก็แต่ว่ามัน 2,000M เองนะเว้ยเฮ้ย2อ๋อมันไม่ใช่ 2,000M มัน2ล้านล้าน กูโง่เนี่ยคิดเลขผิดมั่วซั่วเลย
เฮ้ย
โอเคได้ตัวที่อยากได้ครับแต่ก็ไม่รู้ว่าควรฉลองป่ะเพราะว่ามันก็ออกดูมันก็ออกอยู่
ก็มีคนได้แต่เราเปิดได้เองไง
ก็โอเค 2 mm ไอ้
2ล้านล้าน
2 mm เฮียแม่งหน่วยยากว่ะ
2ล้านล้าน
เฮ้ยโอเคมันคุ้มอยู่แล้วตัวเนี้ยมันได้ใช้เลยแต่คือสมมุติว่ามึงดูถ้าเกิดสมมุติเมื่อกี้เราเปิดได้ปาซาดินซีดานขึ้นมานะมันจะสักเท่าไหร่กันซีดานเนี่ย
ซีดินซีดันกดยืนยันก่อนสิ
เป็นป่ะเนี่ย ซีดานบวก8นี่ก็
โอ้โห
แพงกว่าประมาณ 30,000 กว่าล้านนั่นเอง
ใช่ใช่
30,000 กว่าล้านล้าน
30,000 กว่าล้านล้านด้วย
ใช่บอกว่าพักหลังอะตั้งแต่เลขมันเด้งเนี่ยโง่มากเลยคนดูทักเราทุกคลิปเลยมันเท่านี้ครับพี่
ไม่รู้เลขไม่ถูกอ่ะตอนนี้เงินในกระเป๋ามีอยู่200อ่ะ
โอเค โอ้อันนี้ก็แพงกว่าถ้าออกปียูเว่นี่คือโอกาสกรีดค่อนข้างสูงอ๋อแล้วแต่ตัวแล้วแต่ตัวแต่ว่าตัวที่อยากได้ก็เนี่ยมาคิซิโอเดลปีเอโลปีโลเพราะมาคิซิโอที่ผมใช้มันอีกปีหนึ่งนี่ปี 23 HR โอเคโอเคอย่างน้อยก็ได้ตัวเช่าหมดละ2ตัว
อย่างน้อยก็ได้ตัวที่เล็งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอามาแทนพี่รีซอร์เลย
อันนันจะปั่นชาเย็นปฏิเทเทนาไหนเขาขายกันผิดโอ้โห
แสดงว่าอาจจะเป็นตัวยอดนิยม
ออกง่ายหน่อยออกง่ายหน่อยความจริงตัว PFC มันจะมีโชต้าอยู่มั้ง นี่ FC Ambassador
ซัมบัดเดอร์
ฮะ
Ambassador
ซัมบัดเดอร์ อ๋อมีตัวแพงกว่าโอ้โหมีเราดีใจผิดตัวแค่นั้นเอง
เออจิวโอ้โหดูจิว
ถ้าออกบิ๊กเวิร์ด8 ล้านล้าน
ดูเบลลิงแฮม
โอ้โห
โอ้โห
ระดับหมื่นล้านล้าน
โอ้โห
โอ้โหแล้วกูในหัวกูก็กูจำได้อยู่แค่ว่ามี2ตัวนี้
มุ่งเคียซ่ากับโจต้า
ใช่ตัวที่มันจะใช้อะแล้วกูเพิ่งฟันไดกูเพิ่งรู้ด้วยซ้ำว่ามีแล้วนั้นที่ก็ฟูลลิเวอร์พูลเหมือนกัน
ไม่เป็นไร
โอเคอย่างน้อยได้ตัวที่ใช้เข้าเลยไปซะลูกครึ่งอิตาลีกู
ไปหมดเวลาเช่าแล้วด้วยลูกครึ่งอิตาลี
มันมีเคียซ่าเป็นตัวสำรองอยู่
นี่ไง
นี่ไงดูดิแค่อันนี้เลเวล5อันนี้ก็แดกแล้วเรียบร้อยมันเป็นตัวที่อยากเปลี่ยนมาสักพักแล้วแต่สลับเดสลับอย่างงี้
ในราคาคนละเรื่องเลย
ปึ๊บมาตัวจริงสิรออะไร
เอาเรื่อง
กองหน้าขาดแค่กองหน้า
แต่ไปเคลียร์ FP ด้วยนะ
เฮ้ยโอ้ยว่ะกูเพิ่งเห็นนะเนี่ย
ไปเคลียร์ FP ด้วย
ไอสัตว์เรื่องใหญ่แล้วไอ้เหี้ยทีเนี้ยโอ้โหแต่กลางไปใช้นี่ไงไอคอนอันนี้อยู่ TM
อ๋อ FP เยอะใช่ไหม
แล้วก็แบ็คก็จัดเต็มซะด้วยไอ้คราวก่อนเปิดได้ยูโดกี้นี่ไง
ไม่เป็นไรหลังๆก็อย่างน้อยเปิดตัวแบบพวกได้ใช้ไง
แต่จะได้ใช้หรือเปล่าคันนี้อ่ะทิ้งท้ายกี่ทีให้เลือกเลยกี่ที
3 ที
เอาอันไหน
ไอคอน
มาทิ้งท้ายนะไม่มี
ไม่มีแล้ว
นะใครก่อน
ผมก่อน
กูก่อน
ลาสั้นไหมเฮลิกลาสั้น
ฟูอิตาลีมันต้องมากับซัมบอตต้า
มันก็ยังสูงอยู่ดี
เอางี้นี่กูยื่นข้อเสนอ
อ่ะฮะ
สลับใบไหมมึงเอาใบนี้ไปมึงก็เห็นว่ามีใบที่ต่ำกว่าซัมบอตต้าเยอะ
ไม่ ผมเชื่อในความเป็นตัวผมเอง เฮีย
กูเสนอแล้วนะ
ผมได้ลิงลาสั้น 3-4 ใบแล้วเนี่ย
ไปซะ
มาอยู่แมนยู3 เดือนจะผูกพันอะไรกูตั้งหนาเนี่ย
หนึ่ง หนึ่ง
สอง หูข้างนี้ไม่ได้ดับ
สอง
สามครบโอ้กูโดนคนเดียว
เอาไงอะแก้ตัวป่ะ
พอแล้วเจ็บ
เอาไงทีเดียวทีเดียวทีเดียว
สบายอ่ะ
กูอยากเห็นไอคอนมากกว่าตัวที่เราเปิดได้อะตอนเนี้ย
นี่ไงโอ้โหเลโอ
สลับป่ะ
สลับ
ไม่สลับ
อ้าวถามทำไม
ไม่เฉย
ผมกด10 ใบอ่ะ
ไม่เอาไอสัตว์เกลียดไปนั่งที่นี่อีกโดนอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่แหละกูชนะแล้ว
กับไอ้นี่ผู้จัดการทีม
ผู้จัดการทีมแมนยูนะปัจจุบัน
นี่กูเล่นฟูลแมนยูแล้วเดี๋ยวออกแต่เด็กผีโอ้โหเซ็งแย่เลยอ่ะโดนดีดตั้งทีนึง
โดนไปโดนให้หน่อยวะ
ปุ้มไอ้ที่แม่งโดนไอ้นี่ด้วยอ่ะ
รู้เหลี่ยมเขาเรียกรู้เหลี่ยม
อ๋อ
โอ้
เอ้าก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมนี้ไม่ใช่ดีดหูนะหมายถึงอันเนี้ย
อันนี้
อันเนี้ยนะครับผมหมด 31 ตุลานะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะฮะ
ผมครับ
ถ้าชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ดูใน YouTube กด Subscribe ให้ NR ด้วยนะครับ ทิ้งท้ายครับไทยเบสครับ
This is the moment we waited for. Everything you want is right here. We gon' give them what they came for. We gon' take it up from last year. Shoot 'em my shot, boy, I'm long range. Me and the team on the same thing. Stay down, never switched up. Only thing changed was the game. I'm in the zone now. Nothing can change what we on now. Pull up, know what's going down. Foot on the gas, ain't no slowing down. Aiming for greatness, no settling. Kick down the door, they won't let me in.
เฮ้ยยิงยิงยิงจังหวะนี้โอ้โหแค่นี้ยิงไม่เข้า เฮ้ย
จานไม่ดูหน่อยเหรอ
มีดูแล้วในเกมก็มี โอ้
งั้นไปเจอกันใน FC ออนไลน์